โหลครับ สวัสดีครับ รถพ่วงข้างช่างหนุ่ยนะครับ คันนี้ลูกค้าจะขายหมูปิ้งนะครับ ขายหมูปิ้งครับ หมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับ ติดตั้งด้วยเว็บร้อยนะครับ หลังคาใหญ่โตมโหฬาร บังแดดบังฝนครับผม อันนี้ใส่กระติกเขาจะใส่ข้าวเหนียวนะ คิดว่านะ อันนี้ซ่อนแก๊สครับ ซ่อนแก๊สไว้ เพื่อความปลอดภัยครับ หลังคาคุมแดดคุมฝน เหมือนเดิมสไตล์ช่างหนุ่ย ข้างบนมี ชั้นวางของครับ นี่ครับ ชั้นวางของ สไตล์ช่างหนุ่ยเหมือนเดิม นี่เป็นเตาปิ้งอยู่ข้างหน้าครับ ถังแก๊สอยู่ข้างหลังนะครับ นี่เตาปิ้งอยู่ข้างหน้า ด้านหน้าครับ ปิ้งด้านหน้า แก๊สอยู่ด้านหลังนะครับ ช่วงล่างเหมือนเดิมครับ สไตล์ช่างหนุ่ยครับ แข็งแกร่งทนทาน ครับ ดูครับสนใจยังไงก็โทรหาช่างหนุ่ยได้นะครับ 0622485157 นะครับ